สวัสดีครับอยู่กับพี่ซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
วันนี้นะครับเรามีส่งรถยอดฮิตกันอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเพราะว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage Smart CVT ค่ะ
เป็นโมเดลล่าสุดนะครับ 2024 แล้วก็สียอดฮิตกันอีกแล้วนะครับ กับสีเทากราไฟต์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีนี้รุ่นนี้ราคารถก็อยู่ที่ 584,000 บาทนั่นเองนะครับ
และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็มีสิทธิพิเศษนะคะ เป็นเกษตรกรที่ร่วมโครงการนะคะ ก็ได้โปรโมชั่นพิเศษไปเลย ใช้เงินรับรถคันนี้อยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ
15,000เท่านั้นเองนะครับ พร้อมแต่งจัดเต็มแล้วค่างวดยังสบายๆ แค่เพียง 6,888 บาทเวลา 7 ปีเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราพามาชมกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยได้ของตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ รุ่นท็อปอย่าง Smart นะคะ ตัวด้านหน้าเนี่ยกระจังจะเป็นสีดำเมทัลลิกแล้วก็ขลิบด้วยสีแดงนะคะ ส่วนไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวเซตของตัวโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มีพร้อมไฟ daylight ให้ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะมีระบบออโต้สามารถตั้งออโต้ได้ ถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยตัวไฟเนี่ยก็จะติดให้อัตโนมัติเลยนะคะ รวมถึงมีไฟตัดหมอกมาให้ครบเรียบร้อย แล้วก็ยังมีการติดตั้งชุดแต่งนะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นตัวของ Sport X นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ดูเรียบหรูดูพรีเมียมมากๆนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็มีการขลิบด้วยสีดำด้านแล้วก็ตัดด้วยสีแดงให้ดูสปอร์ตด้วยนะคะ แถมมี daylight ให้ในตัวสเกิร์ตให้เรียบร้อยเลยนะคะ นอกจากนี้ตัวรถนะคะก็จะมีออปชันพิเศษนะคะ เป็นระบบอัจฉริยะเสริมสร้างความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีทั้ง FCM ก็คือเตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็วนะคะ ที่ความเร็วต่ำเนาะแล้วก็มี UMS นะคะ ป้องกันการชนกำแพงให้ด้วยตัดกำลังเครื่องยนต์ปลอดภัยหายห่วงค่ะ
ล้อของ Attrage Smart นะครับจะเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเงิน two-tone มาเลยนะครับ และมีความแข็งแรงที่สูงมากเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมยางตัวนี้เป็นของโยโกฮาม่าด้วยนะครับ เป็นไซส์ขนาด 185 55 R15 นะบอกเลยว่าขับนิ่มๆ สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบเบรกที่ครบเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าระบบ ABS นะครับ EBD และ BA มีใส่มาให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวฟิล์มนะครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้นะครับกันสาดข้างติดให้ครบเรียบร้อยนะครับแล้วนี่เลยกระจกมองข้างจะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้า เวลาล็อกรถนะครับ กระจกจะพับอัตโนมัติเองด้วยนะทำให้เราเห็นง่ายๆว่ารถล็อกแล้วหรือยังนะครับ แล้วมีไฟ LED ติดมาให้เรียบร้อยเลยด้วยนะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่มให้ก็คือตัวกันลายมือเปิดนะครับ ซึ่งอันนี้ติดเป็นสีดำด้านมีโลโก้คำว่า Attrage ไว้ให้ด้วย และรุ่นนี้ก็ให้มาพร้อมกุญแจ Keyless หรือ KOS นะครับ เป็นกุญแจอัจฉริยะที่เราแค่พกกุญแจนะครับเดินมาใกล้รถในระยะ 70 เซนเราสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้เองได้เลยนะครับ แล้วดีเลยครับชุดแต่งด้านข้างของ Sport X ก็มีมาให้นะครับ เป็นทั้งสีเดียวกับรถคือสีเทากราไฟต์นะครับ มีตัดเส้นสีแดงด้านล่างนะครับ มีโลโก้คำว่า Sport X แล้วก็มีสีดำด้านให้ด้วยดูสวยลงตัวเลยนะครับ
ด้านท้ายรถนะคะ นอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วเรายังแถมตัวสปอยเลอร์หลังให้ด้วยสามารถเลือกแบบได้นะ ก็จะมีทั้งแบบยกสูงทรงสปอร์ตแบบนี้ หรือจะเป็นแบบเรียบๆเป็นตูดเป็ด ducktail ก็ได้ความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็น LED นะคะชัดสว่างเลย แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดให้ด้วย เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยจอดเนี่ยภาพจะขึ้นที่หน้าจอให้อัตโนมัติเลยทำให้การถอยจอดเข้าซองเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเพิ่มเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก 2 จุดค่ะ ก็จะมีทั้งภาพทั้งเสียงครบเลยนะคะ สเกิร์ตของ Sport X นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อกลม 4 ท่อนะคะ สวยงามเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็วัสดุเป็นสีเดียวกับตัวรถขลิบด้วยสีแดงนะ แล้วก็มียี่ห้อ Sport X ของเขาให้นะคะ ครบถ้วนสวยงาม ด้านท้ายนะคะก็จะมีที่เก็บของนะ มีความจุทั้งหมด 450 ลิตร ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ สามารถจุของได้อย่างเต็มที่ ข้างล่างนี้ก็จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ทางปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาป่ายางประแจขัดเบาะเหล็กลากจูง ส่วนแม่แรงยกรถก็จะอยู่ใต้เบาะข้างคนขับในรถค่ะ
ภายในของ Attrage Smart นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เพราะเขาเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำนะ แล้วก็มีตะเข็บด้ายออกเป็นสีเทาออกขาวๆให้ด้วยนะครับ มาให้หมดไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับรวมถึงที่เท้าแขนด้วยนะครับ ส่วนพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้เป็น power ไฟฟ้ามีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะครับทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะก็สามารถควบคุมรถแบบนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ปุ่ม Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาทางไกลมีมาให้นะครับ แล้วก็ตัว Multi Function สำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงขณะขี่ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ ตัวไฟหน้านะครับสามารถตั้ง auto ที่ก้านตรงนี้ได้เลยนะ แค่เซตเลื่อนมาที่จุด auto นะครับ ทุกอย่างทำงานอัตโนมัติเลยนะ เวลาเข้าที่มืดไฟติดเองออกที่สว่างก็ดับให้เองนะครับ ไฟตัดหมอกก็เปิดตรงนี้เองง่ายๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีตัวปุ่ม Push Start นะครับอยู่ตรงนี้มาให้ ระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงเราสามารถเปิดและปิดได้นะครับ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว traction control นะครับ ระบบคุมสมดุลรถก็สามารถเปิดปิดได้เช่นกัน เวลารถมีการเสียสมดุลหรือเข้าโค้งแรงจะมีระบบเข้ามาช่วยปรับสมดุลรถอัตโนมัติให้เองด้วยนะครับ ส่วนกระจกมองหลังของรุ่นนี้ครับจะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ มีปุ่มสำหรับเปิดปิดระบบอัตโนมัติตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับ และจอของรุ่นนี้ก็เป็นจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับ เราสามารถเลื่อนฟังก์ชันต่างๆ ได้ไม่ว่าจะ FM AM Bluetooth ได้นะครับ เชื่อม USB ได้นะครับ ยังสามารถเชื่อมมือถือด้วยระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วย และกล้องหลังติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับทำให้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพขึ้นจอตรงนี้พร้อมสเกลถอยจอดให้เลยนะครับ ระบบแอร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ เราสามารถกด auto นะครับ และเซตอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวระบบแอร์เขาจะจัดการอัตโนมัติให้เองเลยนะครับ รวมถึงระบบ Auto Start and Go รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้ในการช่วยควบคุมการปล่อยค่าไอเสียของคันนี้ให้ลดลงได้นะ และเกียร์รุ่นนี้ก็คือเกียร์ CVT นะครับ มีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลไหลลื่นนะครับ ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมัน มีโหมดสปอร์ตเร่งแซง มีโหมด Low สับขึ้นเขาลงเขานะครับ มาให้ครบเลยนะครับ
นั่งสบายด้วยพื้นที่ด้านหลังนะคะ โห ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ พื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ อย่างโจสูง 171 เซนติเมตรก็ยังไม่เป็นปัญหาเลยนะ สามารถรองรับการนั่งได้ 3 ที่นั่งมี belt ให้ครบทุกตำแหน่งนะคะ ถ้านั่ง 2 คนตรงกลางมีที่เท้าแขนวางแขนวางแก้วน้ำเอาดึงลงมาได้นะคะ แล้วตัวเบาะด้านหลังเนี่ยรองรับการติดตั้งคาร์ซีทหรือว่าเบาะเด็กด้วยนะ ครบถ้วนเลย เป็นเบาะหนังทั้งคันพรีเมียมมากๆเลยค่ะ
และเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับก็คือเครื่อง 1,200 ซีซี 3 สูบ 78 แรงม้า เป็นเครื่อง Eco Car แท้ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะทำงานร่วมกับเกียร์ CVT นะคะทำให้การ change เกียร์เนี่ยนุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 23.3 กิโลลิตรเลยค่ะ
โอ้โหนะครับประหยัดสุดๆกันเลยนะครับ และรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซ 91 นะครับ แก๊สโซ 95 หรือแม้แต่ E20 ก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
แล้วก็คล่องตัวสูงนะคะ วงเลี้ยวก็แคบ ตัวรถเนี่ยก็สมรรถนะถือว่าคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้อย่างง่ายเลยค่ะ
โอ้เป็นไงครับ ความคุ้มค่าไม่ว่าจะตัวค่างวดนะครับ การออกรถที่สบายๆนะครับ พร้อมสมรรถนะที่จัดเต็มแบบนี้นะครับ และลูกค้าก็กำลังจะมารับรถกันแล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราก็มีตุ๊กตาน้องหมีนะคะ เตรียมรอเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าอยู่แล้วด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ